สวัสดีตอนเช้าครับ
ตอบแบบนี้ด้วยเนาะ
เออเออได้ได้ได้
เออสวัสดีค่ะ
แค่ลูกกล้องหน่อยเร็ว ไปเอาไปเก็บไว้บนรถให้หน่อย
ทางนี้เนี่ย
เอาไปเก็บกับพี่แคทให้หน่อยนะครับถ่ายคลิปก่อน
ครับ
โอเค เอ้า โอ้มันมีอันดำๆออกมานำ
นี่มันนี่มันอันนี้ ฟังพุ่นฟังพุ่น นี่แหม่อยู่กลางรถนี่แหม่สิบล้อนี่แหม่
โอเคเจอกันกับที่ยึดเต็นท์มานะ
ฮะ
เจอกันกับที่ยึดเต็นท์มา จะมายึดเต็นท์
น่าจะเอาของจะไปไว้ใส่
เอาวันนั้นคือรถทั้งก่อน ไปหาเก็บอันของก่อนพี่น้อง
ยกไป ยกไปใส่แล้ว เอาหัวน่ะฉันไปใส่แล้ว
ที่มันเก็บไปในรังนี่
แต่มาให้เนี่ยโอ้ย
เขาบอกให้เอาขึ้นมา แผงหลัง
อันไหน
ก็ที่เก็บเมื่อกี้ไง
เอาก็บอกว่าเอาไว้ในลังไม่ใช่หรอ ก็บอกให้เก็บไว้ในลังก็เลยเก็บไว้ในลัง
ไม่นางจะเอาไปรถด้วย
Thank you ไป ไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเก็บเหมือนกับว่าแฟน
โอ้ยแปลงอันนะบ่เอาแล้ว ถ่ายรูปดูถ่ายรูปก่อนแม่แม่อยากเห็นหน้าเพื่อถ่ายตีบคนไหนสัก สักจุดให้น้องมานะนั่นน่ะเพื่อนว่า
อย่ามาตัวอย่ามาตัว
จะเอาจักบาทมือแรกจะเอาจักบาท
สองบาท
ของแสน
มือแรกจะเอาจักบาทคู่จะถ่ายตีบ เออเพื่อนถ่ายตีบ เพื่อนถ่ายตีบ
นี้คุณ เนี่ย
เขาถ่ายคลิปอยู่ เขาถ่ายคลิปอยู่
มันสู้ขีดเลยล่ะ
เฮ้ย
พูดไม่ได้
โอ้โห
มันมันลอกอ่ะมันโอ้โห
มันก็ธรรมชาติ
เบอร์ไหนนี่ เบอร์ไหน
พ่อคือหมาไหนลูกคือบ่นี่
โอ้ยผมก็ได้มีพ่วงเดียวมือเดียว
เนี่ย
หวานเลย หวานได้เหลือหวานทักเลยเนาะเออหวานทุกมือเลย
อันนี้คือแม่คือวาวแม่
นั่งนั่งต่อไม่ เดี๋ยวว่าที่คนลุกเลย
อันนี้แค่ ถือของช่วยพ่อก่อน โตรู้ไหมว่าเลขออกนั่นน่ะ
ออกอะไร
ก็ไปทวงนั่นแหละเลขที่บ้านนั่นน่ะ บอไอ้วะพอวัดทวง
พ่อกระท่วง
พอทวงว่าเล แมน
เลขอะไรออกนี่
เอา
เลขอย่างเลขเล่าเตะ
ไม่เลขเขามันเลขไทยมัน ที่ว่ามันออกหนึ่ง
โอ
เลขหนึ่งสองสี่บ่
้ยตายซะเนอะสู
แล้วมันมาออกสี่
น้องมานะกะท่วงกันเลยว่าแม่อย่าซื้อเอาเด้อพ่อวัดท่วงเลขตัวใดสิถือ
เออแต่ อันถืออยู่สองสี่แล้วนะ
เออนั่นแหละ
นั่น
แต่ว่าฟาดลืมข้าวตอนนั้นเนาะ
แต่ว่าพากันมาเว้าผู้อันข้อเลขออกผู้มาถามอ้าแม่นความซุ่มไอ้วัดไอ้ละพวก
คือกระเทยแท้
เนาะ
อีหลีว่าซั่น
คือกระเทยแท้
กระเท ย กระเทย ว้าย
ว้า ไทยบอกกระเทยนะยามเขาต้องเบิ่งเขาต้องกระถาเนี่ยลักเปลี่ยนอยู่อันไปเวทีกระถาอัน
เออ นารูโตะเฮานั่น
เนาะ
ตรงไหนนี่ลูก
เดินทางปลอดภัยนะคุณพ่อ
เหมือนกันครับคุณลูกเหนื่อยมากเลยตอนนี้
เมื่อยเมื่อย
ปวดหัวบ่บ่ห้อยอัน
ผู้ใดก็อันนี่ผู้ใดก็ลอยเพราะมันถึงคน
บุ๋ม ลอย
หัวบุบเลยตรงนี้
อีตัวนั้นแดนเซอร์ส่วนหลายแม่น
ผู้ใดก็ บ่สำบาย
เอาข้อยถือฝนหน่อยเดียวจนเป็นขี้มูกเกือบอยู่ ไปเดินทางปลอดภัย
ผู้ใดก็ เช่นกันครับผู้ใดถือคนก็ยังมาจะลอยเสียง
ครับ
มืดนี่ ถ้าอยู่บ่อันนี้หลาย
ไปขึ้นรถ
ไปเฮากัน เตรียมเดินทางป้า
ไป รถจอดไหนเดินทางปลอดภัย
นี่ไงรถน้องมานะ
โอเค
คันหน่อยๆแล้วว่ายังของพวัดดอก
โอ้ยจากหน่อยมันจะได้ซื้อฮอต พระราชรถฝุ่นตัว
เอ้ยบอกขากเนาะ
โหดเฮ้ยเนื้อ ซื้อเอารถไฟรถหลามมันยังคิดได้หลายคน
เป็นยังคือเอาหลายแผล
มันจะมันหลายบ่เลย
โอ้ยถึงเกือบเนาะ <laughs>
เกือบมีหยัง
เกือบคนทราย
ใส่จังแต่มันคือคือกระเทย
เอา พอผ้าใส่เนาะ
ว้ายบ่เคยมีบ่เคยใส่เกียร์ โอ้ย
หูบอก หูบอกว่าเกือบล้ำคูนั่นนะบ่ใส่เลยดิมันสูงคักโพด
ปวดขาแล้วเนาะ
เนาะ
ใส่ฉากซื่อๆกับพ่อแห้งสิไปใส่เตยล่าก็ตายพอดี
ยันบัวยันอยากอายมูน้ำนั่นนะ
มาเนาะ
อยากอายมูตวงน้ำนั่นนะ
เออบ่อายมันหรอก
อายดู
บายบ๊ายบาย
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ไปฮักกระได
เดี๋ยวไปต่อกันอยูเซเว่นละกัน
ต่อกันนะครับ
หน้างานให้เขา
เดินทางต่อนะครับโอ้ยอีเมียเนี่ยเขาคือยังเฉิดแท้ ก็บ่ยานรถข่อยเนาะเมียเอ้ย
เขาจับงานไม่เจอเขาไปร้านเย็นตาโฟเด้
ปวดหัว ใส่อันใส่หัวอันนั้นใหญ่แล้วปวดหัว
เดี๋ยวก็จักหน่อยก็จะก็ลงให้แล้วมั้ง
อืมไม่เคย เขาชีบีบแต่จ่าจิ้วยางโซเลยไหมมา
ก็ได้ ไอ้ละ
เจลาหน่อยกับอันอัน กับไอ้อันอัน กับไอ้อัน เองวะ ก็ไปฮอตได้ฮอตยางมาก่อน ลาดยางลองเพลงมามาม้อยม้อย
วันนี้เราต้องขอขอบคุณพวงมาลัยจากยายกังฟู แล้วก็แม่
นฤมล
ณลุมนด้วยนะครับ ขอบพระคุณด้วยนะครับ น้องมานะขอบคุณไปแล้วนะครับ ในคลิปเรียวไปดูคลิปเรียวน้องมานะด้วยนะ
มีคลิปเลี้ยวแล้วหมดเลย
อ๋อก็ขอบคุณแบบใหม่เนาะ
เฮ็ด
เขาจะ
มาเห็ดมาเห็ดมาเปิดคลิปเลี้ยวหรือเรื่องไหน
เอาน้องมานะก็ขอบคุณเป็นอันเป็นพระเสียงแล้วเนาะลงคลิปเนาะ
เก็บมาได้โดนแล้ว เก็บซะ
นี่ขอบพระคุณแม่ๆทางไลฟ์สดด้วย ขอบพระคุณบ้านพลังรักด้วยหนึ่งหมื่นคะแนนเมื่อคืนนี้นะคร
บ้านพัลังรักสุดยอดเลย
บ ขอบพระคุณบ้านพลัง
ร่วมร่วมกิจกรรมปิด
บ้านพลังรักแล้วเอาไว้ลงคลิปเดียววันที่วันที่ยี่สิบเก้าเนาะนะครับเนาะว่าเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมานาสิจัดหนักจัดเต็มให้
แต่ว่าน้องมานะจะจะตัดยอด ตัดยอดคะแนนของเราวันที่ยี่สิบห้านะครับ อันนี้คือตัดยอดวันที่ยี่สิบห้าแต่ว่าน้องน้อง
ยอดกิจกรรม
น้องมานะสิเบิ่งคะแนนว่าคะแนนเฮาสิส่ำใดน้องมานะสิแจ้งทางร้านเพิ่นไปไว้ก่อนนะก็ก็สิให้ทางร้านเพิ่นเฮ็ดไว้ก่อนนะครับทางพี่พี่น้องมานะนะครับพี่ทางร้านเพิ่นเนาะอันนี้สายน้ำอะไรนี่
หนึ่งมุนบ่
หืม
หนึ่งมุนบ่
ก็โอ้โหแล้ว
อืมจ้ะ
โอ้ยอยากกินข้าวแล้วอยากกินส้มตำอยากกินไก่ย่างส้มตำ
ส้มตำไก่ย่างอันนี้เราไปไหนนะเนี่ย
ไปเก้าช่อง
ปากช่อง
มันมีเยอะเลยนะ แต่ว่า
อุ้ยสายน้ำ
ที่เขาจับไปเนี่ยคือร้านเย็นตาโฟ
เหมือนเห็นแม่คนหนึ่งมา
เออเย็นตาโฟก็อยาก
เหมือนเห็นแม่คนหนึ่งมาแสดงว่ามาพักบ้านแม่ก็ได้นะลูก
นะ
อยู่ไหนอยู่ไหนวันนี้เหรอ
โอ้โหแบบ
วันไหนครับ อยาก
วันนี้ วันนี้บ้านแม่แกติดงาน แม่แกบอกว่าอย่างนี้
วันที่หกปะเนี่ย
อืมวันนี้แหละ
ผู้ใดอยากให้น้องมานะไปเล่นบ้าน ถ้ามันใกล้น้องมานะก็อยากไปอยู่เด้อครับ เด้อเพราะน้องมานะก็บ่อยากเปิดห้องปานใด
มันไกลเราก็ไม่สามารถไปได้
แต่ว่า จะให้แบบไปนอนหน้างานได้ไหมก็ได้อยู่แต่ว่ามันแบบ เออ เพื่อความสะดวกสบายของเราเนาะเรามันสิบ่มีแรงเฮ็ดงานแหมครับมันสินอนบ่หลับ
ให้มันเยอะมันเยอะเลยนะ
นะครับ เพราะมันร้อนมาก
มันมี fountain เนี่ย fountain อะไรสักอย่างเนี่ย
ห้าหกเจ็ดแปดอีกเจ็ดนาที
เนี่ย
โอเคนะครับ คลิปน้องมานะก็จะฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามคลิปต่อไปว่าจะไปทางไหนนะครับ
อ้า คืองามแต่ปะดู เป็นเขานะ แต่ไม่มีต้นไม้อะไรเลยมีแต่หิน
เขาโหลด